สวัสดีครับวันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับเดินทางมาทํากุญแจรถเบนซ์นะครับดับเบิลยูหกสามเก้านะครับทำรีโมทนะครับกุญแจรีโมทที่อยู่ในมือผมดอกนี้นะครับยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับยังกดรีโมทใช้งานไม่ได้นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นขั้นตอนการลงทะเบียนกุญแจรีโมทดอกใหม่นะครับกําลังอยู่ในขั้นตอนการอ่านข้อมูลนะครับเพื่อที่จะลงทะเบียนกุญแจรีโมทดอกใหม่นะครับโปรแกรมผ่านระบบ OBD นะครับมาบริการถึงที่เลยนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับหลังจากลงทะเบียนกุญแจรีโมทดอกใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทดสอบรีโมทครับล็อกเปิดนะครับเสียบสตาร์ทครับเสียบกุญแจมิดออนน้บปัดนะครับสตาร์ทครับสตาร์ตติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับเรียบร้อยนะครับโปรแกรมผ่าน OBD นะครับไม่ลืมไม่ถอดนะครับอ่าลูกค้าท่านใดนะครับใช้รถเบนซ์วีโต้นะครับ W639 นะครับ กุญแจหายหมดนะครับหรือต้องการทํากุญแจรีโมทเพิ่มนะครับมีบริการทาถึงที่นะครับ0826166655ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับทดสอบกดรีโมทน้องตัวรถนะครับสังเกตจากไฟเลี้ยวรถนะครับล็อกครับเปิดครับสไลด์ประตูนะครับกดแชรค้างไว้นะครับใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับราคาเบาๆนะครับ